หอมผมมึงด้วยหอมผมมึงด้วยหอมผมมึงด้วย
ผมหอมอ่ะเดี๋ยวผมนะเดี๋ยวผมด้วยเดี๋ยวผมเอ้
เอ้
เหม็น
ย
ยเอาเอาไหมเอาไหมเห็ดคือคือแน่เห็ดคือคือแน่
เหม็นเหม็น เนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ดีเดี๋ยวผมไม่ดีเอ้
เห็ดคือคือแน่ ไงมึงดู
ว่า
ย
นั่นนั่นนั่นเราจิตใจอ่อนแล้วเราจิตใจอ่อนแล้ว
เดี๋ยววัน
เอ๊ะใจใจอ่อนแล้วปูไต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 
ไต
ไตไปถึงหูไตไปถึงหู
ไตหูไตหูไตหู
เออไตไปถึงหูเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วข่อยว่าข่อยว่าได้แน่นอนมื้อนี้
ไตหู
เออน้อยเนาะ
ไงบอกกันเป็น
เจ้าคือบ่เคยเป็นจั่งซี้พ่อใหญ่
บอกกันเป็นกันซะว่าติ
ฮะ
หอมหอมหัวไหล่หน่อยดิหัวไหล่ครับไม่หอมเหรอ
เจ้า เจ้าอันเจ็บทิ้งมันบ่มันแรง
เออขอสีเนียงให้เต
อืม
ห้องห้องห้องมนต์แล้วเป่าหูห้องมนต์
อือฮึ
โอ้
แล้วเป่าหู
หักกูหลงกูหักกูหลงกูว่าซั่น
หักกูหลงกูหักกูหลงกู
เออ ไปปุ๊บ
โอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วใจแล้ว
แม่ว่าแม่บ้าน
เร็ว
อมยิ้มลึกคุย
มันก็เหม็นแล้ว
อะไรวะยังคือคุย
อมยิ้มลึกคุย
เออ
มึงมักกูหลงกู
โอ้ย
เอออะไรอะไรเราเขินได้เราเขินได้คือหน้าแดงแล้วหน้าแดง
แม่บ้านนี่แม่ ทราบว่ายังเหลียวอยู่บ่ได้เดิ
เออ
ไป
ไปที่ล่ะ
เดี๋ยว
ที่ล่ะที่ล่ะ
เราก็จ้างร้อยหนึงไป
โอ้ยคือหน่อยแท้
นะ
พันเป็นพันที่ล่ะ
เดี๋ยวโอนเลยไป
โอ้ย
โอนเลย
โอ้ยตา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 ย
เท่าไหร่
ยัง
เอาสิขอให้ยืม
ฮะ
ขอให้ยืม
บัว
พี่โทนี่
เออ
พี่โทนี่โยนเต็นท์เต็นท์
เออ
เต็นท์บ้านเดี๋ยวไปถึงเอาเต็นท์น่ะ
เอาสิ เอาสิมองมันมืดมองหันคนกลางเต้นให้คนกลางเต้นให้ไปมืดมืดนั่น
เต็นท์ เอาเต็นท์ไหม
ไปเจ้าไปบ่ฮอดเฮียนดอกข่อยว่าน่ะเมืองซ่งแล้วไปบ่ฮอดเฮียนดอก
ไปถึงเรือนเดี๋ยวหลับ
เออ
ไปถึงไปถึงที่ห้องเดี๋ยวหลับ
น้ำก็ไม่อาบ
อาบแล้ว
อืมอาบมือเหิง
อ๋อผัดแป้งมาแล้ว
ตึกแหตอนตึกแหอยู่นี่
อ๋อทาแป้งเอาได้ทาแป้งเอาได้
เออถ้าแป้งเรานี่นี่
หลักฐานยังมี
เออ
เขาบอกว่า
ทาแป้ง
พอยี่
อาบแล้ว
อยู่
ทาแป้งแล้ว
ทาแป้งแล้ว
พอยี่เหลียถ้าแป้งให้บ่เห็น
อืมมึง
โอ้กูนายเก่งตีกอบกู
หน้าผากขาวอากลากอยู่ โอ้ยโอ้ยตายแล้วกูว่าได้เด้อวันนี้ได้เด้อวันนี้
เฮ้ย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้คักคักวันนี้ได้คักคัก
โอ้ย
ไอ้กัน
โอ้ย
เขียวเว้ย
น้ำเข้าหูดากไปแล้ว
ขั้นเขียวเว้ย
ไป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 เล่นน้ำพอยี่เหลียบ่แล้วไงหรอก
อื
กูลุกบ่ได้
ม ลงมาได้บ่มีแฮงอย่าหัวสักเด้อหัวสักเด้อ
โอ้กางเกงตัวละพันกว่าไปไหมโอ้
โอ้ยกางเกงตัวนี้กางเกงตัวเบอร์ดี้แล้วตัวเนี้ย
เหลือเหลือสองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ตัวนี้กล่องไปแม่
อื สิไปใส่ฮะ
โอ้ยข่อยไปอาบน้ำ
สิไปอาบน้ำอย่างนั้นนี่ผมยังไม่ทันได้ไปใส่กันอยู่
โอ้ยทราบพอยี่เหลียเลยทีเดียวนี่แล้วผมมีเมียเนาะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งครึ่งชั่วโมง
พึ่งไหนอีกอะห้าทุ่มแล้วน่ะ
ห้าทุ่มใส่เจ้าของเมืองนาฬิกาเนี่ยเขาก็สองทุ่มกว่า
นั่น
ครึ่งชั่วโมงง่ายบริ
มันเสีย
อันน่ะอันน่ะอันไหน
เฮ้ย
บีบเมียไม่ใช่บีบ
เนียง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 กินคือบ่เขียบนี่บ่
บีบเมีย
นวดนวดหน่อยนวดหน่อยนวดหน่อย
เออนวดหน่อย
นวดหน่อยนวดหน่อย
นวดหน่อย
เออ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 คือคือ
เออ
ไม่ขาไม่
คือได้เยอะ
เอ
ได้เยอะได้เยอะ
ขาไม่ขา
อ
กระหมับด้วยจูนกระหมับด้วย
ได้เยอะ
เออ ดีดีดี
เออ
เฮ้ย
เอ้ย หัวคนนะเนี่ย เฮ้ย
เมื่อ
ไอ้เออโอ้ไอ้
โอ้ย อะไรวะ โอ้ย อะไรวะ
เมื่อยขาเมื่อยขาเมื่อยขา
ไม่ค่ะ
เอาเอาเข่าด้านหลังด้วยปวดหลังปวดหลัง
ดัดหลังหน่อยดัดหลัง
อ่า
ไม่เดี๋ยวหลังหัก
เออ เอ้ย
เราถึงหัวซักเด้
โอ้ยเอาล่ะเว้าเล่นบ่หัวยังบ่แล้วเที่ยป้าป้า
อย่าง
ไปแม่ป้า
แม่ป้าโอ้ยป้าแม่ป้าคนว่าเด้โอ้ย
ไปไหม
แสดงก็ดูดนมมาแล้วสิ
เอาทำไมอ่ะ
อ้าว
อ๋อเรียกแม่
แม่
เรียกแม่ดูดนม
อ๋อ
เนี่ยแมลงเนี่ยเนี่ยแมลง
ข่อยสิเหนียวโต
แมลงที่กัด
ฮะ
เนี่ยอันนี้มันกินใบเนี่ยเนี่ย
เหนียวโตอะ